น้ำหยด
ให้มันฟ้าอีกแล้วอ่ะ
ฟ้าอีกแล้วอ่ะ สุดของกันทำไมวะ
หลับตาเหรอ
ฮะ
หลับตาเหรอ
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยคลาวดี้นะ
มันเป็น
เป็นโทนฟ้าใช่ไหมเหมือนอยู่ทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
มันฟ้าแบบ ฟ้าเหมือนกล้องเสีย นี่ได้แล้วได้แล้ว
ฟ้าเหมือนกล้องเสียว่ะ
ฟ้าเหมือนท้องเสีย
กล้องเสีย
เกลียดจัด
อ๋อกล้องเสีย อ๋อนี่เคยเป็น
ไม่ ไม่แช่กันเนี้ย
นี่อันนี้ได้แล้วได้แล้วเนี่ย อ๋อถูก
ขึ้นอยู่กับคนถ่ายเปล่าไปโทษกล้อง
ได้เนสได้
ได้นี้ได้ไหม
หายน้องพายเป็นพิงค์ใช่ วันนี้วันอะไรอ่ะ
เอ้ยสวยอันนี้ได้แล้ว
โอ้วันอังคาร
ชมพูป่ะชมพูเหลือง
ใช่ไหม
ไม่เบอร์เบอร์อ่ะอ๋ออยู่ไม่นิ่ง
ตลก
อันนี้ไม่ได้ก็อยู่คลิปที่เราแหละอ๋อได้แล้ว
ไปแล้ว
โหชอบเลยอ่ะงานกลางวันอย่างเงี้ย แสงดี
แสงเนี่ยดีเหรอมันเป็นอึมครึมไม่ใช่เหรอ
เดย์ไลท์ไง
แสงอาทิตย์อะยังไงก็ดีกว่า
ปกติเจอกันแต่ค่ำๆปกติเจอกันแต่ค่ำๆมืดๆไง
อะไรอ่ะ อ๋อเออใช่
<coughs> ฮัลโหลฮัลโหล <coughs> ฮัลโหล
นี่เข้าไปร้องเพลงมาเหรอ
อืม
แล้วเป็นไงดีไหม
โอ้ ยากมากเพลงอ่ะ เสียงหายหมดแล้วแหละ
นี่คือเริ่มซ้อมมาเหรอ
ไม่เดี๋ยวต้องอัดต้องยังไงก็ต้องอัดเสียงเพื่อที่จะโปรโมทแล้วแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หายจริงด้วยเหรอ
เออได้ถูกได้ถูก
รัก
ไม่ขาวไปใช่ไหม
ไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
ชาร์จกล้อง
จ้า
มาบอก
ไม่หายเนาะ
ไม่หายหรอก ตอนแรกนี่กะจะชาร์จดีนี่แล้วก็คืนเลย แต่มันไม่น่าเต็มภายใน2-3 ชั่วโมง
ก็เต็มแหละ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
หายไปไหนอ่ะ
เป็นไร
เสียงหายอ่ะ อะไรนะตัดออก โอ้ย แรง ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกัน
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้มี The Guest นี่ บายบายแต่ว่าวันเสาร์ที่ มธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
รู้อยากไปบ้านกู
มธรรมศาสตร์รังสิต ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่สิ
4 โมงรู้แล้วเหรอ
สนามฟุตบอลยังไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซ้อมวง
ไม่ได้ตามใช่ปะ ไม่ได้ตามใช่ปะซ้อมวง
อืม อ่า
อย่างนี้ก็ได้
แบบนี้ก็ได้เหรอ เออ
ได้
บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ให้สีปากมาแล้วล่ะ
มาแล้วรอนานเกิน
กล้วยเมื่อกี้หายหมดเลย
เมื่อกี้ออกมาพูดว่าอะไร
เสร็จแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะเพราะอะไร
ไม่ได้ยินทุกคนมองหน้ากันแล้วก็ พูดว่าอะไรวะเออ
บอกว่าอะไรวะเหรอ
แหมรู้ดี
ใช่ปะเสร็จแล้ว นี่ไง
โอเค
บายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปิดเลย